ความสงบ ต่างๆที่พวกเรากำลังฝึกหัดกันส่วนมากก็คือ มันเป็นความสงบอันเกิดจากสมาธิคือการทำสมาธิการตั้งใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็ในการที่สิเพ่งเล็งลงให้ถึงความสงบ ความสงบทั้งหลายเหล่านี้ยังเป็นสังขารทั้งเบิดนั่นแหละ <coughs> ความสงบทั้งหลายนี่ ก็สิมีรสชาติแห่งความปลื้มปิติอิ่มใจมั่ง แต่ว่าทั้งหลายสิ่งเหล่านี้สิบอกให้ดูเลยว่า ยังเป็นสังขารอยู่ถึงมันจะเป็นความปลื้มความปิติถึงที่สุดแห่งสังขารในความสงบ ก็คืออุเบกขานั่นเอง อุเบกขาตารมณ์เอิ้นว่าอารมณ์ของสังขารสูงสุดในความคิดปรุงแต่งทั้งหลายที่เฮาทำสมาธิและเพ่งฌาน ไปถึงที่สุดแห่งสังขาร มันยังเป็นความปรุงแต่งอยู่เด้ เอิ้นว่าอุเบกขา เป็นความสงบที่อยู่ในอารมณ์เดียว อารมณ์เดียวคำว่าอารมณ์เนี่ยมันยังเป็นสังขารอยู่ยังมีความเป็นปรุงแต่งอยู่ ขั้นตอนแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอย่างที่พวกเฮา พากันฝึกหัดนี่ล้วนแล้วแต่ ปรุงแต่งเพื่อให้เกิดความสงบ ก่อนที่สิสงบมันก็ผ่านอาการต่างๆนานามีในอาการปิติ มีโยกมีหมุนมีเห็นแสงสว่าง ได้ยินเสียงนั่นนี่กลิ่นหอมมั่งเหม็นมั่งก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นสังขารทั้งเบิด <coughs> เป็นสังขาร คือยังมีการปรุงยังมีการแต่งยังบ่ทันได้ถึงที่สุดแห่งสังขารที่สุดของสังขารก็คืออุเบกขานั่นเอง นั่นแหละแต่ว่ายังเป็นสังขาร จักว่าล่ะ ในความรู้สึกทั้งสามอย่าง สุขก็เป็นสังขาร สุขแบบโลก ทุกข์ก็เป็นสังขารกับแบบโลก อุเบกขาคือความว่างเฉย ในต่ออารมณ์ต่างๆนี่ก็เป็นอุเบกขา และความสงบแท้ๆอันเกิดจาก การเข้าถึง ผ่านการปรุงแต่งมาทั้งหลายเหล่านี้ได้เบิดแล้ว คือความสงบอันเกิดจาก ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัสต่างๆ แต่ไม่มีความคิดปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความรู้สึกใดๆ ความสงบอันเกิดจากอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลายเหล่านี้เฮาสิเอิ้นว่า อายตนะนิพพานก็ได้ เฮาเห็นเบิดทุกสรรพสิ่งแต่ว่าในทุกสรรพสิ่งเฮาบ่ได้เข้าไปเป็นผู้มีเป็นผู้เป็น อยู่ในตาในหูในจมูกในลิ้นในกาย รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆไม่มีความมีและก็ไม่มีความเป็น ไร้การปรุงแต่งแสวงหาใดๆทั้งสิ้นนี่คือ ถึงที่สุดแห่งความสงบอันนี้คือความสงบ แต่ที่เว้าโดยปัญญา มันย่อมบ่ดึงเข้ามาให้เกิดความรู้สึกในความ ยินดีพอใจและไม่พอใจ ถ้าบ่มีความยินดีพอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งจักอย่างความบ่พอใจมันก็ขาดไปเองตัดแค่ความพอใจตัวเดียวออกขาด เบิดดับเบิด นั่นแหละจังว่า นิพพานมันมีอยู่ทุกหม่องนั่นแหละ มันมีอยู่ในตาที่ไปเห็นรูป บ่ว่ารูปคนรูปสัตว์รูปสรรพสิ่งของต่างๆนานาก้อนหินต้นไม้ภูเขา แต่ว่าเฮาบ่คิดเข้าไปในความมีและความเป็นในหั้น ตาหูได้ยินเสียงทั้งเสียงคนและสัตว์เสียงธรรมชาติอันหนึ่งเสียงลม เสียงฟ้าฮ้องฟ้าผ่าฟ้าหยังก็แล้วแต่ทุกอย่างแต่ว่าเฮาบ่เข้าไปมีไปเป็นอยู่ในหั้น ตาหูจมูกได้กลิ่นทั้งหอมและเหม็น กลิ่นทั้งสรรพสัตว์กลิ่นทั้งต้นไม้กินดินกินหยังก็แล้วแต่เนี่ย ไม่เข้าไปมีไม่เข้าไปเป็นตาหูจมูกลิ้นกาย สัมผัส ร้อนหนาว อุ่นหยังก็แล้วแต่ ในสัมผัสทั้งหลายนี่ไม่เข้าไปมีไม่เข้าไปเป็นนั่นแหละเอิ้นว่าอายตนะนิพพานอายตนะนั้นมีอยู่แต่ไม่มีสิ่งที่มีอยู่ในอายตนะจึงเรียกว่าอายตนะนิพพาน สิพากันเข้าใจบ่เด้อ พวกเฮาทั้งเบิดนี่ มันได้เศษเสี้ยวอันใดอันหนึ่งแล้วบ่เนาะ ได้เศษเสี้ยวของปีติอยู่แต่ว่าก็ยังไปปรุงแต่งสังขารในสังขารอีก คือปรุงแต่งในปรุงแต่งอีก เฮาพยายามสิปรุงแต่งให้เกิดความสงบ จึงเอิ้นว่าสมาธิฌาน สมาธิคือตั้งใจฌานคือการเพ่ง เพ่งลงไปในหยังในอารมณ์ที่เฮายึดเอาไว้ในกรรมฐานอันใดอันหนึ่งเป็นฐานที่ตั้งแห่งการกระทำอย่างเช่นว่าพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ นะ เป็นอารมณ์บ่ล่ะยังเป็นอารมณ์อยู่เด้ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่ <coughs> นั่นแหละเอิ้นว่าเป็นอารมณ์ ความปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านี้ที่เฮาปรุงแต่ง ก็เพื่อให้เกิด ความสงบที่สุดของความปรุงแต่งก็เป็นอุเบกขามีอุเบกขาเป็นอารมณ์ อุเบกขาเป็นอารมณ์ก็คือปรุงแต่งคือเก่า เป็นการปรุงแต่งเป็นที่สุดของการปรุงแต่ง นะ ทีนี้เฮาก็ต้องอาศัยสมาธิและฌานทั้งหลายนี่แหละเพื่อให้รู้เพื่อให้เข้าถึงความสงบ แม้นสิสงบอันเกิดจากการปรุงแต่งก็ตามบัดนี้เพื่อให้ไปถึงความสงบอันเกิดจากการไม่ปรุงแต่ง อะไรจังว่านี่แค่อีกนัยยะหนึ่ง ที่ให้ ทุกคนนำไปคิด พวกเฮาทั้งหลายนี่ มาฝึก ทำสมาธิ ตั้งใจ ในการทำฌานจังซี่เพื่อถึงความสงบแล้ว ทีนี้ นี่คือความสงบทั้งหลายนี่เอิ้นว่าสมถะ มีรสชาติอันเดียวกันคืออุเบกขาตารมณ์ มีอุเบกขาเป็นอารมณ์เดียวมีรสชาตินี้ ซึ่งทุกคนก็ติดได้บัดนี้ติดเห็นว่าเข้าไปเป็น เป็นหยังอยากเป็นแบบนี้นะอยากเป็นแบบนั้นนะอยากเห็นแบบนั้นนะอยากมีความรู้สึกแบบนั้นนะนี่ยังพากันติดอยู่ ที่จริงในสมาธิในฌานบ่หาตถาเข้าถึงที่สุดดอก ฌานส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ก็ได้ ถ้าเฮามีปัญญารู้เข้ามา ทันตาทันหูทันจมูกทันลิ้นทัน กายนะ คำว่าปัญญาก็คือตัวใจ คือความรู้สึกของเฮาเอง ถ้าเฮาบ่เข้าไปมีไปเป็นในการคิดปรุงแต่ง มันสิมีความรู้สึกในความยินดีพอใจมาจากไส มันก็ดับล่ะ เอิ้นว่าอายตนะนิพพานก็ได้ เอิ้นว่าจั่งใดก็เอิ้นไปเถอะ เพราะว่ามันบ่มีความรู้สึกนั่นแล้ว <coughs> สิเอิ้นว่าธาตุก็ได้ สิเอิ้นว่าจั่งใดก็เอิ้นไปเถอะ นั่นมันเป็นแค่สมมุติหนึ่ง เพราะเฮาบ่ได้เข้าไปเป็นในสิ่งที่สมมุติ แล้วก็บ่มีในสิ่งที่สมมุติอีก มันเลยปัญญาพวกเฮาเหล่านี้เนาะ แม่นว่าไงศิลป์ เห็นอันใดมีแต่อยากเว้าโวกเวกโวกเวกขึ้นโลด แม่นบ่ ยายลม เห็นผัวเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ นั่น ว่าแล้ว จั่งซั่นซี้ โอ้ย บักห่าหัวขอ แม่นบ่ล่ะ มันทันอยู่บ่นั่นน่ะ มันบ่ทันอารมณ์ อารมณ์เฮาคือหยัง ความพอใจ พอใจในความอยากให้เขาเป็นแบบนั้น นั่น พอใจนี่ พอใจนี่คือราคะนั่นเอง อยากให้ได้ดังใจแบบนี้ ก็เลยออกแสดงความคิดเห็นนั่น เป็นทิฏฐุปาทานขึ้นมาแสดงแล้ว เมื่อเอาทิฏฐุปาทานขึ้นมาแสดง ย่อมหาเหตุผลต่างๆ นานามาเป็นเครื่องประกอบ เพื่อให้มันเป็นได้ดังใจเจ้าของเอง และเอิ้นสีลัพพตุปาทาน ที่ได้ยินได้ฟังได้ฮู้ได้เห็นต่างๆ มาอยากให้เป็นแบบนี้เนาะ อัตตวาทุปาทานก็เกิดขึ้น ก็คือตัวกูขึ้นมาแล้วอะ เกิดตัวกูของกูขึ้นมาทันทีเลย นั่นแหละ มันนี่คือกลไกต่างๆ ที่มันซ่อนเร้นอยู่ในใจของเฮาเอง <coughs> กลไก ส่วนมากเฮาบ่ทันตา เนี่ย บ่ทันตา บ่ทันหู ได้ยินเขาเว้ากันเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันอยากสอดแทรกความคิดเห็นไปในเขาโลดเด้เนาะ แม้นสิเป็นเรื่องที่เจ้าของพอใจ ก็อยากสอดแทรกความคิดเห็น เนี่ย ทิฏฐุปาทาน สอดแทรกความคิดเห็นเข้าไปในข้างสนับสนุน ให้เกิดความพอใจเจ้าของคือเก่า แล้วก็สีลัพพตุปาทานก็สอดแทรกเข้าไป ยกตัวอย่างอันนั้น อันนั้น อันนั้น อันนั้นเข้ามาเทียบ เพื่อให้มันเกิดความพอใจเจ้าของ อัตตาตัวตน ข้อยก็ว่าคือเจ้านั่นแหละ นั่น อัตตาตัวตนเกิดมาอีกล่ะ เป็นจั่งซี้ เนี่ย ตัณหาคือความอยาก อุปาทานคือความยึด ทั้งเบิดนี่ เนื้อหาธรรมทั้งหลายแหล่นี่ บัดนี้เฮาเอาตัวนี้เข้ามาวัดลองเบิ่งเป็นเครื่องเทียบ อวิชชายะนี่ ความบ่รู้ของเฮาทั้งหลายนี่ ล้วนแล้วแต่มันบ่รู้เท่าทันความพอใจตัวเดียวเด้ ความพอใจตัวเดียว อวิชชายะตเววะนี่ อเสสวิราคะนิโรธานี่ เฮาบ่รู้ทันตัวนี้ ราคะมันหยัง ถ้าว่าความยินดีความพอใจ พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส และอารมณ์ต่างๆ ที่มันถืก ให้มันเข้าใจ ให้มันถูกต้องกับความรู้สึกของเจ้าของ นั่น บัดนี้ถ้าเฮารู้เท่าทันแล้ว อวิชชายะตเววะนี่ รู้เท่าทันอวิชชา กูรู้เท่าทันมึงแล้ว ก็คือดับความพอใจตัวเดียว นั่นแหละ จั่งว่า อวิชชายะนะแต่เววะอเสสะนี่อเสสะสะสางออกเสียวิราคะนี่เนี่ยรู้เท่าทันความพอใจของเจ้าของตัวเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่ไหลตามมาได้ภพก็บ่มีเกิดก็บ่มีถึงว่า ถ้ารู้เท่าทันรู้ทันดับ ความรู้สึกต่างๆที่เกิดจากความยินดีได้แล้ว ดับคือบ่นำเข้ามาบ่นำเข้ามาคิดปรุงแต่งต่อนั่น ราคะมันดับนามรูปมันก็ดับอายตนะมันก็ดับนั่นไล่ไปที่ผัสสะก็ดับ อายตนะดับผัสสะดับตัณหาดับ อุปาทานก็ดับภพก็ดับชาติก็ดับความเกิดมันสิมีมาจากไสหวานะมันก็ไปหั่นแหละ เข้าใจว่าล่ะ นักวิปัสสนึก ทั้งหลายเข้าใจว่านักวิปัสสนึกบ่แม่นวิปัสสนาพวกประเภทนึกเอานี่เถียงกันบ่เลิกบ่แล้วต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นเด้ ของแท้มัน เขาสังเกตความรู้สึกตัวเองที่ยังมีความพอใจและบ่พอใจ ในสิ่งที่เห็นต่างๆเรื่องเล่าต่างๆบ่นะยังอยากเข้าไปยืนยันและตัดสินอีหยังเขาอยู่บ่เนี่ย เข้าใจว่าล่ะความรู้สึกของเจ้าของเองนี่เด้ อันนั้นมันเป็นตัวหนังสือที่เพิ่นออกมาบรรยายถ้าบ่เว้ากันก็บ่รู้เรื่อง เนาะ ความรู้สึก เข้าใจว่าท่ง เข้าใจอยู่บ่ โอ้ย เครื่องเม็ดทรายดึง <laughs> นั่นแหละต่างๆนานาที่เฮา ทำสมาธิหรือทำฌานอิหยังก็แล้วแต่อาการปิติทั้งหลายล้วนแล้วแต่เป็นสังขารคือความปรุงแต่งทั้งหมด ในความปรุงแต่งทั้งหมดในฌานและสมาธิทั้งหลายก็ให้มันถึงที่สุดของความปรุงแต่งคืออุเบกขา มันเข้าเป็นอารมณ์อุเบกขาซื่อๆเด้อุเบกขานั้นมันว่าได้แม่นปัญญาเด้ มันเป็นแค่เครื่องหยุดยั้งซื่อๆให้มันสังเกตเห็นสิ่งต่างๆที่เคลื่อนไป เห็นสิ่งต่างๆที่เคลื่อนไป เห็นคนเห็นสัตว์เห็นหยังต่างๆและ เรื่องราวต่างๆนั่นสิเป็นไปจังใดบัดนี้พี่ความรู้สึกของเฮาสิมีความพอใจหรือบ่พอใจพี่เขามาดับความพอใจโตเดียวดับความพอใจตัวเดียวแท้บ่ปรุงแต่งเข้ามา นั่นแหละที่ว่าพระนิพพานมันมีอยู่ทุกที่ หรือพี่พระพุทธองค์เพิ่นบอกเพิ่น เคยตรัสเอาไว้ว่า ตถาคตน่ะมีอยู่ในต้นไม้นั่นภูเขานั่น ดินก็มีตถาคตอยู่ในดินด้วย ตถาคตอยู่ในน้ำด้วยตถาคตอยู่ในลมน้ำลมไฟก็ว่าไปตถาคตก็อยู่ในอายตนะของเธออยู่ในตาอยู่ในหูอยู่ในจมูกอยู่ในลิ้นอยู่ในกาย และตถาคตนั่นก็อยู่ในใจของเธอนั่นแหละ ตถาคตแปลว่าอย่างความเป็นเช่นนั้น มันก็เป็นของมันเองแล้วพวกเฮาสิ ให้มันเป็นเช่นนี้ดังใจเฮาในความพอใจเฮาเฮ็ดหยังในเรื่องของสัตว์ในเรื่องของบุคคลในเรื่องของโลกทุกๆอย่างทุกๆเรื่องราว เข้าใจว่าบัด ตาเฮาเห็นก็มันเป็นจังซั่นของมันก็สิไปยุ่งกับเขาเฮ็ดหยังนั่นคือคำว่าตถาตาหรือตถาคตนั่นเอง นั่นแหละให้เข้าใจ ทำความเข้าใจ แล้วรู้ให้มันไว ถ้ามันไวมันก็ทันนั่นแหละมันก็บ่ด่ากันนั่นแหละอันนี้บ่แม่นจอบตั้งแต่จับผิดกันเด้ เนาะ อันใดบ่ถูกใจนี่วากใส่กันโลดอันนั้นบ่ปฏิบัติธรรมเนาะ จอบตั้งแต่ผิดกันจอบตั้งแต่ผิดกันคือผิดใจกูเด้ ผิดความรู้สึกกูเข้าใจว่าล่ะว่าไงหมาน มีปัญญาจักหน่อยแล้วบ่เดี๋ยวนี้ หรือเฮ็ดเป็นตาขุดสวม <laughs> นั่นแหละจังว่า จอบตั้งแต่ตำหนิกันตำหนิเรื่องใดคือมันผิดใจกูนั่นเองผิดบ่ตรงกับความรู้สึกที่กูอยากให้เป็น อยากให้เป็นอยากให้มี เนี่ยมันจังซี่แหละ อันนี้แหละธรรมแท้มันอยู่ตรงความรู้สึกของเฮานี่เองเฮาสิละความรู้สึกในความพอใจได้บ่ถ้าละความพอใจได้ความบ่พอใจบ่ไปละมันก็ได้มันก็ละของมันเอง น่ะจังว่ามีอีหยังก็จอบแต่ถ้าว่าให้กันจอบถ้าตำหนิ นินทากันเนาะ จอบถ้าเว้าพื้นกันเว้าพื้นหยังมันบ่ถูกใจกูนี่อยู่นี่เข้าใจบ่ล่ะ เอาพอ
สาธุ